กลับบ้านดึกอีกแล้ว โทรไปก็ไม่รับสาย จะอยู่กับเพื่อนจริงๆไหมนะ หรือว่า โอ๊ย ไม่สิ ห้ามฟุ้งซ่าน ต้องเชื่อใจพี่ทีมนะ
คุณคือภรรยาคุณทีมใช่ไหมคะ ฉันอยากให้คุณรู้ความจริง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ฉันกับทีมคบกันมา1 ปีแล้วค่ะ เขาบอกว่าเบื่อชีวิตคู่กับคุณ และฉันก็อยากให้คุณปล่อยเขาไปเถอะนะคะ
มายทำทุกอย่างเพื่อพี่ ทำเพื่อครอบครัวนี้ มายเชื่อคำพูดของพี่ทุกคำ แต่พี่กลับทำแบบนี้เหรอ ถ้าความซื่อสัตย์ของมาย ความเชื่อใจของมายมันไม่มีค่าพอในบ้านหลังนี้ มายก็จะไม่อยู่ให้พี่เหยียบย่ำอีก มายจะไปเอง พรุ่งนี้มายจะไปจากที่นี่
อ้าว นี่ยังไม่กลับอีกแล้วคะเนี่ย นี่ป่านนี้เนี่ยเมียพี่คงนอนรอจนหลับไปแล้วมั้ง
หลับก็ดีสิตอง จะได้ไม่ต้องโทรจิกพี่เหมือนทุกวันน่ะ อยู่กับตองเนี่ยพี่สบายใจกว่าเยอะเลยนะ
มันก็แน่อยู่แล้วสิคะ ก็คงเพราะว่า ตองไม่ใช่ภรรยาพี่ละมั้ง ตองไม่ตาม ตองไม่หวง แต่ตองก็รักพี่มากที่สุดเลยนะคะ รู้ไหม
รู้สิตอง แต่ผู้หญิงอย่างตองเนี่ยเข้าใจผู้ชายมากกว่าเยอะเลยนะ ผู้หญิงแบบตองเนี่ย ไม่เรียกร้องไม่ขี้บ่น อยู่ด้วยแล้วพี่ไม่อึดอัด
แต่เอาจริงๆเนี่ย ตองก็ไม่ได้อยากจะเป็นแค่คนที่พี่เนี่ยมาหาเวลาที่พี่ทะเลาะกับเมียหรอกนะคะ ตองไม่ได้อยากเป็นแค่นั้นค่ะ ตองอยากจะมีตัวตน แล้วตอนเนี้ย ตองก็อยากจะให้พี่บอกกับเขาสักทีว่าพี่ไม่ได้รักเขาแล้ว
ตอง เรื่องของเราอ่ะ พี่พูดแน่นอนนะ พี่อยู่กับเขาทุกวันเนี้ยพี่เหนื่อยมากเลยนะ เวลาอยู่กับเขาเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบไม่มีสีสัน ทุกวันเนี่ยมันก็น่าเบื่อไปหมดอะ
งั้น พี่บอกเขาเลยดีไหมคะ ตองเองก็ไม่อยากอยู่แบบแอบแบบนี้แล้วอะ อ๋อตองส่งรูปไปให้เขาดูแล้วตองว่านะคะป่านนี้เขาคงเห็นแล้วแหละ
อะไรนะตอง นี่ตองทำบ้าอะไรลงไปอ่ะ
เอ้า ก็ตองก็แค่อยากจะให้ทุกอย่างมันจบไงคะ ทุกอย่างมันจะได้ง่ายพี่เองก็จะได้ไม่ต้องมาคอยโกหกใครอีก เอาจริงๆถ้าพี่คิดจะเลือกตองอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่เหรอคะ
ตองไม่รู้หรอกว่าตองกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ เมียพี่เนี่ย ไม่ใช่คนยอมง่ายๆนะตอง
แล้วพี่จะเอายังไงล่ะคะพี่จะเลือกใคร พี่จะเลือกเมียพี่ คนที่พี่บอกว่าอยู่ด้วยแล้วน่าเบื่อหรือพี่จะเลือกตองคนที่รักพี่มากขนาดเนี้ย ที่ตองทำแบบเนี้ย ตองก็ทำเพราะว่าตองรักพี่มากนะคะ
ไม้ ไม้จะไปไหนลูกไม้ถือกระเป๋าจะไปไหน
มายจะไปจากบ้านหลังนี้ค่ะแม่
ไม้ แล้วทำไมไม้ทำหน้าเศร้าแบบนี้อะลูก ไม้มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกแม่ได้นะลูก
พี่ทีมเขานอกใจมายค่ะแม่ มายอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
ฮะ ไม้ แล้วไม้รู้ได้ยังไงอะลูก
นี่ค่ะแม่ เมื่อคืนนี้ ผู้หญิงคนนั้น เขาโทรศัพท์พี่ทีมส่งข้อความมาหามายค่ะ บอกว่าเขาคบกับพี่ทีมมาปีหนึ่งแล้ว บอกว่าให้มายหย่ากับพี่ทีมซะ
ตายแล้ว ทุเรศจริงๆเลยไม้ ไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวแม่จะอยู่ข้างไม้เอง
โอ๊ย แม่ นี่แม่ตบผมทำไมอ่ะ
นี่ทีม ก็ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอว่าฉันตบแกทำไม เมื่อคืนน่ะแกทำไมถึงไม่กลับบ้านแกต้องรู้ตัวเองสิว่าแกไปทำอะไรมา
แล้วนี่ มายจะไปไหนอะ
ไมค์ก็จะไปจากบ้านหลังนี้ไงคะ ไมค์ลำบากเพื่อพี่ อยู่กับพี่ ลำบากมากับพี่ตั้งนานกว่าพี่จะมีวันนี้ได้ แต่วันนี้พี่กลับนอกใจไมค์ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะพี่ทีม ไมค์บอกพี่ว่าไมค์ขอแค่เรื่องเดียวเองอะแต่พี่ก็ยังทำให้ไมค์ไม่ได้ พี่คบกับเขามาเป็นปีแล้ว พี่คิดว่าไมค์โง่นักหรือไงฮะ
ดีแล้ว มายรู้ก็ดีแล้ว เพราะพี่เบื่อมายเต็มทนแล้ว
เบื่อเหรอ
โอ๊ย
พี่เบื่อไมค์เหรอพี่พูดออกมาอีกทีนึงสิพี่พูดออกมาสิ
พี่เบื่อมายไง พี่เบื่อมาย ที่มายแต่งตัวแบบเนี้ย แล้วมายก็ชอบทำตัวจืดชืดไม่มีรสชาติเลย เข้าใจยังไง
นี่ทีม แกพูดว่าเบื่อมายอย่างนั้นเหรอมันเป็นเพราะแกเองอะที่ทำให้มายก็เป็นแบบนี้ แกบอกให้มายออกงาน แกอยากมีลูกมายเขาก็ทำตามทุกอย่างที่แกบอกและอีกอย่างที่แกมีทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่เพราะหนูมายเหรอ
ไม้ซื่อสัตย์กับพี่ จงรักภักดีกับพี่ ไม่เคยโกหกพี่สักคำ แต่พี่กลับโกหกไม้ นอกใจไม้ ในวันที่พี่ประสบความสำเร็จแล้วแบบนี้เนี่ยนะ ไม้ทำทุกอย่างให้พี่มาตลอดเลยอะพี่ไม่เคยต้องทำอะไรด้วยตัวเองเลยสักอย่าง ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าขัดห้องน้ำ แม้แต่เก็บที่นอนพี่ยังไม่เคยทำเองด้วยซ้ำ ไม้ต้องไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนให้พี่ทุกครั้ง เพราะว่าพี่บอกว่าพี่ทำงานพี่ก็เหนื่อยมากแล้ว ไม้ก็ยอมทุกอย่าง แต่พี่กลับตอบแทนไม้ ด้วยการนอกใจไม้แบบนี้เหรอพี่ทีม ทำไมพี่ถึงทำกับไม้แบบนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วเหรอฮะ
เฮ้ยไม้ ไอ้หน้าที่พวกเนี้ย มันเป็นหน้าที่เมียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม้ทำเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วนะ และสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไร กับสิ่งที่พี่สร้างมาเลยนะไม้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พี่สร้างมาด้วยตัวพี่เอง
นี่ทีมแกพูดอะไรออกมาถ้าไม่มีมายอะ แล้วจะมีใครคอยจัดการเรื่องทุกอย่างในบ้านให้แกไม่งั้นน่ะแกจะมีเวลาออกไปหาเงินหรือไง อยากกับหนูมายแล้วก็ยกของทุกอย่างให้มายซะ
แม่ นี่แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ย ทำไมผมต้องยกให้ไม้ด้วย และอีกอย่างเนี่ยแม่เป็นแม่ผมนะครับแม่ไปเข้าข้างไม้ทำไมอะ
เพราะฉันรู้สึกผิดต่อหนูไม้ไงรู้สึกผิดต่อหลานฉันลูกของแกไง ไอ้ทีมแกมีความสำนึกบ้างไหม
แม่คะ ขอบคุณแม่มากนะคะที่เตือนสติไมค์ ตอนแรกไมค์ขาดสติ ไมค์คิดว่า ไมค์จะไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วไมค์ก็จะไปบ้านแม่ไมค์เลย เพราะไมค์ไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก แต่ตอนนี้ ไมค์ตัดสินใจได้แล้วค่ะ ไมค์จะฟ้องหย่า
ดีเลย ฟ้องหย่าไปเลยหลักฐานเราก็มีเดี๋ยวแม่จะเป็นพยานให้มายเอง
แม่ครับ
พอเลยทีมฉันไม่อยากเห็นหน้าแกแกรีบไสหัวออกไปเลยนะบ้านเนี้ยฉันจะให้ใครอยู่หรือให้ใครจะไปอ่ะมันก็เป็นเรื่องของฉันแกไปซะไปเลย
นี่ผมเป็นลูกแม่นะแม่ไล่ผมเหรอ
ก็เออสิวะแกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงออกไปสิไอ้ลูกโง่ออกไป
โถ่เว้ย
แม่คะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ยืนอยู่ข้างไมค์แล้วก็เข้าใจไมค์แบบนี้ ทั้งๆที่ไมค์เป็นแค่ลูกสะใภ้
ไม่ลูก ไม่เข้ามาอยู่บ้านแม่ ไม่ก็เหมือนเป็นลูกแม่อีกคนหนึ่งใครผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ต้องกลัวนะลูกแม่จะปกป้องไมเอง
ค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะ
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปรับหลานที่โรงเรียนกันนะ ไปลูก
ค่ะ
พี่อย่าติดต่อฉันอีกเลยนะ พี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่อยากลำบากไปกับพี่หรอก เราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีคะ
แล้วหนูอยากกินที่ไหนล่ะ
จริงๆก็มีหลายร้านเลยนะคะที่อยากจะกิน แต่ว่าเหลือเราไปร้านประจำของเราดีกว่าไหมคะ
พี่ได้หมดเลย
โอเคค่ะ
ท้ายเนี่ย ฉันก็เป็นแค่ของเล่นสินะ เวรกรรมมันตามทันจริงๆ
คนที่เคยนอกใจ สุดท้ายก็จะรู้ ว่าความสุขที่สร้างบนความเสียใจของคนอื่น มันอยู่ได้ไม่นาน